คิดถึงกรุงโซล พรุ่งนี้ตื่นเช้าด้วยครับทำงานแต่เช้าเลย <laughs> ก็โอป้าคิดถึงกรุงโซลจริง โอป้ารู้สึกว่าใช้ชีวิตยังไม่คุ้มเลยครับผม คิดถึงข้าวโพดปิ้งครับของฟรี แต่ว่าที่เศร้าก็คือโดนทิ้งของครับผม จะมาเล่าว่าโดนทิ้งของ คือเข้าสนามบินแล้วใช่ไหมก็จริงๆก็คือถ้าเป็นของเหลวเงี้ยเขาให้โหลดใต้เครื่องแต่ว่าเรารีบมาก แล้วก็เหมือน อบลุงเขาขับรถช้าอะไรเงี้ยทำให้แบบเรามาสนามบินเกือบไม่ทันเกือบตกเครื่องอะไรเงี้ย สุดท้ายคือได้ทิ้งของเหลวอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบหิ้วขึ้นเครื่องเกิน100 มิลลิลิตรนะครับผม สุดท้ายได้ทิ้งอะไรนะ ที่ขัดหน้าไปสองขวดแล้วก็น้ำยาสระผมหนึ่งขวด แล้วก็ อะไรอีกสักอย่างหนึ่งครีมทาผิวก็โดนทิ้งไปครับสรุปคือ ที่ซื้อมานี่คือไม่เหลืออะไรแล้วอะไรเงี้ย ไม่เหลือเลยได้แค่เสื้อโอปป้าครับผมที่กลับบ้านมาได้ฮะ นอกนั้นก็เหลือแต่ของฝากครับผมของฝากคนอื่น คือยอมไงยอมสละที่กระเป๋าตัวเองนะครับเพื่อให้ ของฝากคนอื่นอยู่รอดปลอดภัยนะฮะแต่ว่าของที่ตัวเองจะซื้ออะไรเงี้ยซื้อใช้เองอะไรเงี้ยสรุปคือโดนทิ้งที่สนามบินหมดแล้วครับผม เรียบร้อย เศร้าครับผม อบอยากนอนแล้ว <laughs> หลับแล้วได้ไหมอ่ะขี้เกียจอาบน้ำแล้วอ่ะ ใครก็ได้พาโอปป้ากลับบ้านที โอปป้าคิดถึงกรุงโซล พรุ่งนี้เจอกันนะครับผม ใครที่คิดถึงโอปป้านะครับพรุ่งนี้เจอกันก็ ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะฮะ เวลากี่โมงไม่รู้แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องแต่งหน้าทำผม10 โมงเช้าครับผมต้องตื่นตั้งแต่8 โมงครับ ซ้อมร้องเพลงด้วย ครับผมชีวิตโอปป้า ไม่เจอก็เจอในจอได้นะครับผม ส่งกำลังใจมาได้นะครับผมใครที่อยู่แถวๆนั้นก็มาเจอกันได้ครับ โอเคครับ พรุ่งนี้ก็ถ้าใครว่างๆมาเจอกันได้นะครับผม ส่วนวันนี้โอปป้าตี๋ขออนุญาตไปนอนที่โซฟาแห่งนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ขึ้นชั้น 3ไม่ไหวแล้วครับผมง่วงมาก <laughs> ไม่อาบ สวัสดีครับผม โอปป้าไม่ไหวแล้วครับ โอปป้าจะนอนแล้ว <laughs> ไม่ขึ้นข้างบนด้วย จะหลับโซฟาเนี่ยนะครับ ไม่อาบน้ำแล้ว ไม่เก็บของด้วย ไม่ซ้อมไม่ทำใดๆแล้ว <laughs> ง่วง นี่ครับดูของครับผม เละมากครับผม ไม่ทำอะไรแล้วครับผม โอปป้าจะนอน โอปป้าขี้เกียจแล้วครับผม สวัสดีครับ โห มีคนหลับดึกเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ซ้อมเพลงด้วยอะ พรุ่งนี้ร้องเพลงด้วยยังไม่ได้ซ้อมเลย <sighs> จัดของด้วย อาบน้ำก็ยังไม่ได้อาบ โอปป้าเย็นครับ เพราะว่าโอปป้าเปิดแอร์ โอปป้ามีแอร์ <laughs> เพิ่นว่าไม่ชินกับอากาศเมืองไทยครับ เพิ่งมาเมืองไทยได้ ประมาณ 2 ชั่วโมงก็รู้สึกว่าคิดถึงบ้านครับผม คิดถึงกรุงโซล ที่เศร้าก็คือโดนทิ้งของครับผม จะมาเล่าว่าโดนทิ้งของ คือเข้าสนามบินแล้วใช่ไหม ก็จริงๆก็คือถ้าเป็นของเหลวเงี้ยเขาให้โหลดใต้เครื่อง แต่ว่าเรารีบมาก แล้วก็เหมือนอบลุงเขาขับรถช้าอะไรเงี้ยทำให้แบบเรามาสนามบินเกือบไม่ทันเกือบตกเครื่องอะไรเงี้ย สุดท้ายคือได้ทิ้งของเหลวอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบหิ้วขึ้นเครื่องเกิน100มิลลิลิตรนะครับผม สุดท้ายได้ทิ้งอะไรนะ ที่ขัดหน้าไปสองขวด แล้วก็น้ำยาสระผมหนึ่งขวด แล้วก็อะไรอีกสักอย่างหนึ่งครีมทาผิวก็โดนทิ้งไปครับ สรุปคือที่ซื้อมานี่คือไม่เหลืออะไรแล้วอะไรเงี้ย ไม่เหลือเลย ได้แค่เสื้อโอปป้าครับผมที่กลับบ้านมาได้ฮะนอกนั้นก็เหลือแต่ของฝากครับผมของฝากคนอื่น คือยอมไงยอมสละที่กระเป๋าตัวเองนะครับ เพื่อให้ของฝากคนอื่นอยู่รอดปลอดภัยนะฮะ แต่ว่าของที่ตัวเองจะซื้ออะไรเงี้ย ซื้อใช้เองอะไรเงี้ย สรุปคือโดนทิ้งที่สนามบินหมดแล้วครับผม เรียบร้อย เศร้าครับผม พรุ่งนี้เจอกันนะครับผม ใครที่คิดถึงโอปป้านะครับ พรุ่งนี้เจอกันก็ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะฮะ เวลากี่โมงไม่รู้ แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องแต่งหน้าทำผม10โมงเช้าครับผม ต้องตื่นตั้งแต่8โมงครับ ซ้อมร้องเพลงด้วย ครับผม ชีวิตโอปป้า ไม่เจอก็เจอในจอได้นะครับผม โอเคครับพรุ่งนี้ก็ถ้าใครว่างๆมาเจอกันได้นะครับผม ส่วนวันนี้โอป้าตี๋ขออนุญาตไปนอนที่โซฟาแห่งนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ขึ้นชั้น3ไม่ไหวแล้วครับผมง่วงมาก <laughs> ไม่อาบ สวัสดี ครับผม โอป้าไม่ไหวแล้วครับ โอป้าจะนอนแล้ว ไม่ขึ้นข้างบนด้วย จะหลับโซฟาเนี่ยนะครับ ไม่อาบน้ำแล้ว ไม่เก็บของด้วยไม่ซ้อมไม่ทำใดๆแล้ว <laughs> ง่วง นี่ครับดูของครับผม เละมากครับผม ไม่ทำอะไรแล้วครับผมโอป้าจะนอน โอป้าขี้เกียจแล้วครับผม สวัสดีครับ โหมีคนหลับดึกเหมือนกันนะเนี่ย สรุปคืออาบน้ำนี่คือเราไม่ได้หลับเลยนะ ก็จะตื่นเลย ซ้อมเพลงด้วย พรุ่งนี้ร้องเพลงด้วยยังไม่ได้ซ้อมเลย <sighs> จัดของด้วยอาบน้ำก็ยังไม่ได้อาบ โอปป้าเย็นครับเพราะว่าโอปป้าเปิดแอร์โอปป้ามีแอร์ เพลินว่าไม่ชินกับอากาศเมืองไทยครับ เพิ่งมาเมืองไทยได้ ประมาณ2 ชั่วโมงก็รู้สึกว่า คิดถึงบ้านครับผม คิดถึงกรุงโซล คือโอป้าคิดถึงกรุงโซลจริง โอป้ารู้สึกว่าใช้ชีวิตยังไม่คุ้มเลยครับผม คิดถึงข้าวโพดปิ้งครับ ของฟรี แต่ว่าที่เศร้าก็คือโดนทิ้งของครับผม จะมาเล่าว่าโดนทิ้งของ คือเข้าสนามบินแล้วใช่ไหม ก็จริงๆก็คือถ้าเป็นของเหลวเงี้ยเขาให้โหลดใต้เครื่อง แต่ว่าเรารีบมาก แล้วก็เหมือนอบลุงเขาขับรถช้าอะไรเงี้ยทำให้แบบเรามาสนามบินเกือบไม่ทันเกือบตกเครื่องอะไรเงี้ย สุดท้ายคือได้ทิ้งของเหลวอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบหิ้วขึ้นเครื่องเกิน100 มิลลิลิตรนะครับผม สุดท้ายได้ทิ้งอะไรนะ ที่ขัดหน้าไปสองขวด แล้วก็น้ำยาสระผมหนึ่งขวด แล้วก็ อะไรอีกสักอย่างหนึ่งครีมทาผิวก็โดนทิ้งไปครับ สรุปคือ ที่ซื้อมานี่คือไม่เหลืออะไรแล้วอะไรเงี้ย ไม่เหลือเลยได้แค่เสื้อโอปป้าครับผมที่กลับบ้านมาได้ฮะ นอกนั้นก็เหลือแต่ของฝากครับผมของฝากคนอื่น คือยอมไงยอมสละที่กระเป๋าตัวเองนะครับ เพื่อให้ของฝากคนอื่นอยู่รอดปลอดภัยนะฮะ แต่ว่าของที่ตัวเองจะซื้ออะไรเงี้ย ซื้อใช้เองอะไรเงี้ย สรุปคือโดนทิ้งที่สนามบินหมดแล้วครับผม เรียบร้อย เศร้าครับผม ที่คิดถึงโอปป้านะครับพรุ่งนี้เจอกันก็ ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะฮะ เวลากี่โมงไม่รู้ แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องแต่งหน้าทำผม10 โมงเช้าครับผม ต้องตื่นตั้งแต่8 โมงครับ ซ้อมร้องเพลงด้วย ครับผมชีวิตโอปป้า ไม่เจอก็เจอในจอได้นะครับผม โอเคครับ พรุ่งนี้ก็ถ้าใครว่างๆมาเจอกันได้นะครับผม ส่วนวันนี้โอปป้าตี๋ขออนุญาตไปนอนที่โซฟาแห่งนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าขึ้นชั้น 3ไม่ไหวแล้ว ไปอาบ